Listen to the stereo tonight, tonight, tonight. 早く Let's play a game.
โอเค ก็สวัสดีกันด้วยนะกับผมโนนะเองนะ ก็วันนี้เออมาเล่น Minecraft One Piece ต่อเลยนะทำไมโลกมันเป็นอย่างนี้นะทำไมบ้านไม่มีนะ โอเคนะ ก็คำถามนี้ก็จะบอกให้เลยนะฮะว่า รีโลกใหม่นะ เพื่อเรือจะเกิดนะฮะในมีเรื่องนู้นนะโอเคทำดาบก่อนนะฮะค่อยไปบุกเรือมันโอเคทำไมถามว่าพัดนี้ไอ้ตองมันไม่อยู่นะฮะ บอกไม่สบาย ไอ้เหี้ยแต่เสือกออนกาลีน่านะฮะ ไอ้ต้นตีน โอเคแถวนี้ไม้ดำ ไม่เป็นไรครับ เราต่อเรือกันอยู่แล้วนะ อุ้ยสองเรือติดกันน่ะ ทำดาบก่อน วางนี้ งับ อ่า ลงเหมืองก่อน แถวนี้มีเหมืองให้ลงปะวะ ดูก่อนเดี๋ยวค่อยมาขุดเองนะฮะ ต้องสำรวจพื้นที่ จ้ะ โอเค ไม่มีเหลือง ไม่มีเหมือง ไม่มีเหลืองตีเลยวะเนี่ย โอเค เมื่อวานก็ไม่ได้แคสนะฮะ ก็พอไอ้ต่องนี่แหละ อ่า ไอ้ต่องค่อนข้างจะขี้เกียจนะฮะ เหมือนผมช่วงแรกๆ เป็นงี้แหละ ตอนแคสเกมแรกๆ มีขี้กงขี้เกียจ ตอนนี้ยังขี้เกียจอยู่เลยฮะ โอเค ก็ไม่ได้ขี้เกียจอัดคลิปหรอก แบบขี้เกียจลงคลิปอะ เข้าใจไหม มันแบบมันนาน อย่างที่คุณเห็นนะ สามร้อยนาทีแบบคลิปที่แบบภาพชัดๆ สวยๆ แบบ คือแบบอันไหนแบบภาพที่มองโลกสวยๆ แม่งแหลกทุกอันเลยค่ะ คือแบบไม่มีทางไปอ่ะ โอเค ตรงนี้ก็ขุดหินไปก่อนนะฮะ ค่อนข้างจะลำบากวันแรกๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไปนอนบนเรือโจรสลัดพวกนั้นก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ที่ขุดหิน เอาไปขุดไอ้นี่ครับ อะไรวะ สปราวนะฮะ ขุดสปราว โอเค เลือกสายก่อนเลย ไปเลทไปครับ ฟิชแมน ไป ฟิชเชอร์แมน อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ไม่ค่อยอร่อยเลย ตามแบบกู นะ แนะนำให้รสมะนาวอร่อยสุด ที่เหลือ ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ รู้สึกหยีๆ อ่าได้ยินเสียงตีเลย โอเคขุดเอาขนแกะก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีป้าอีป้า อีป้าอีป้าอุ้ยอีป้าตีกู อุ้ยอีป้า อีป้า อีเหี้ยอุ้ยอุ้ยกูจะตายกูจะตาย กูว่ายน้ำเร็วพอนะจ๊ะ ลงน้ำกันมาแล้ว โอเคผมลง plugin ของไม่ตกนะฮะไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ ห่วงว่า <laughs> plugin มันจะไม่ลงให้นี่แหละ นะฮะ โอเคเรา ลักลอบขึ้นเรือก่อน เราลักลอบขึ้นเรือ ขุดขุดครับขุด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 เลยขุดเลย อุ้ยอีเหี้ยนี่ โอเคเราจะ teleport ไปครับ <laughs> เฮียโคตรเกลียดเลยสัตว์ กด J ขึ้นมา waypoint ครับ teleport ไป อุ้ย teleport แล้วเจอพวกนี้ผมก็ไม่ไหวปะครับ ขุดเรียบร้อยเยี่ยมครับไอ้ได้แล้วไปแล้วก็ teleport กลับไป waypoint teleport ครับ โอเคพวกนี้ก็จะเหลืออยู่สองตัว ก็อ่าตีแบบสบายสบายคิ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 นะฮะ อย่าไปคิดอะไรมาก ป้านี่ก็ตบหัวมันเอาอะ ตบหัวมันเอา โอเคแล้วก็ขุดตรงนี้เลย โอ้โดนเลยตีอะ ไม่คือกูต้องการว่ากูโดนอะไรตี นะฮะ waypoint teleport โอเค แล้วก็ขุดไปหนึ่งอัน นะ ก็ เปิดกล่องเยี่ยมอุ้ยดาบดาบอุ้ยเยี่ยมไปเลยครับ อ่าค่อนข้างเยี่ยมครับ เปินเปินเออ ยิงหัวแตกอ่ะกูยิงหัวแตก โอ้ headshot โอ้ headshot โอเคนะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ใช้ดาบดีกว่านะ โอ้ยเลือดห้าสิบ ป้าจะเก่งเกินไปแล้ว โอเคมีอีป้าตรงนี้นะไม่รู้มันชื่อว่าอะไรครับผมไม่ค่อยดูวันพีเท่าไหร่ ดูแค่แบบฉากฮาๆนะฮะ โอเค อืม โอเคไปบุกเรือนั้นต่อดีกว่านะฮะ ต่อบล็อกไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ย ต้องสละหินนะฮะ โอเค ไม่มันขึ้นมานะ เราก็โดดเอา โดดเลยตีอ่ะ ไม่รู้ขุดก่อนนะฮะ ตัวอะไรตีอ่ะ ใครรู้ว่าผมโดนอะไรตีบอกด้วยนะฮะ อ่า ดีเลยครับ ดีเลย ขุดไป หนึ่งอันครับ กล่องให้ลุ้นเอานะฮะ ว่ามีกุญแจหรือเปล่า กุญแจ นะฮะ ก็ค่อนข้างมีคุณค่านะ กุญแจคล้ายกุญแจ ซี เอส จี โอ พวกนั้นนะฮะ โอเค ตีไป อีป้า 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 อีป้านี่ เจอดาบหน่อย ต้องลงไปบวกแล้ว ลงไปบวก ลงไปบวก ลง ลง นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย what the fuck แบบ เนี่ย กูมีอันนี้นะ เพิ่งใช้เป็น บอกนี้เลยว่าเพิ่งใช้เป็นนะฮะ เยี่ยมกล่องขาวหนึ่งอันนะฮะ อ่า และดาบด้วย โอเค คืออะไร กลับบ้านเรา นะฮะ เฮ้ย เดี๋ยวไปขึ้นเรือเรา ไม่เอา ไม่เอา โอเค ก็ อ่า เรายึดเรือนี้เลย โอเคนะ ผมขอกุญแจทองอันนึงแล้วกันนะฮะ ก็ นะฮะ ก็ถ้าเกิด แบบ ผมไปขุดทองก็ได้มาอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะคืนให้นะ ตอนนี้ไม่มีผลปีศาจนะ ค่อนข้างจะลำบาก โอเค ก็ขอเก็บหมดก่อน นะ ก็ ขออนุญาตตรงนี้เลย ครับ โอเค โอเคแล้ว เยี่ยม อืม เอากุญแจก่อน กุญแจ กุญแจ เฮ้ย กุญแจ โอเค มอดเสิร์ฟค่อนข้างเยอะครับ กุญแจมันอยู่ไหนวะ มันชื่อว่าอะไรอะ คีย์เหรอ เนี่ยเจอแล้ว อ่า โอเคครับ ขอหนึ่ง นะ แล้วผมก็เกม อ่า G M E M O D E ศูนย์ โอเค ได้กุญแจมาแล้วนะฮะ ก็เปิดกล่องขาวเลย ผลปีศาจ Fuck you อีเหี้ย ไม่มีประโยชน์เลย ก็ถือว่าตรงไม่ได้เสกแล้วกันนะ แม่งไม่ได้เฮี้ยดนตรีเลยเลย โอเค ก็พัดนี้นอนกันก่อนนะฮะ กับการเกรียนที่ไม่ได้เกรียนเลยนะฮะ What the fuck นะฮะ Prime motherfucker แบบไม่มีเฮี้ยอะไรเลย เฮ้ย เหนื่อยใจเหลือเกินนะฮะ โอเค แผนเดิมนะ นอนบนเรือนี่แหละ ไม่ต้องอะไรมาก ขนแกะก็มีให้พร้อมนะเยอะแยะ เฮ้ย นอนครับ โอเค แล้วก็ทับ ไม่ใช่ทับดิ ทับดนตรีแหละ แล้วก็ save waypoint ไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ ก็ home h หนึ่ง ละกันนะฮะ สี สีอะไรดี เขียวไปนะ โอเค แล้วเราก็เตรียมดาบให้พร้อมครับ โบยบินจ้า ว่ายน้ำด้วยความเร็วสูงนะฮะ อืม ปุ๊บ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  โอเค ค่อนข้างจะเยี่ยมนิดนึงนะ หนึ่ง สอง สาม อุ้ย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  แม่เจ้า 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 โอเค เดี๋ยวมันขึ้นมา ถูกแล้ว นี่ตัวอะไรเอ่ย อีป้าตัวเดิมใช่ไหมเนี่ย โอเค เราลงไปบวกมา อืม อุ้ย อุ้ย อีห่านี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่หาแม่งสึกจะโทรบนเตียง นี่จะโอเค กด J last date support ไปนะ ไหนตัวไหนห้าวครับเออ กุญแจไม่มี ไม่มีกุญแจ Oh my god Oh my god โอเคทหารเรืออย่างนู้นครับเราก็ แรงปืนแล้วก็ยิงใส่มันครับ โอ้ย ไม่โดนอ่ะ โอ้ยโดนแล้ว โดนอยู่ นางปืนแล้วเงยสักนิด แน่ไปหาครับ ไปเก็บลูกปืนนะฮะยิงพลาดไป โอเคปืนก็มีประโยชน์นะครับ ค่อนข้างมีประโยชน์ อืมปุ๊บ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  โอ้ยบล็อกไม่มีแล้วอะ ไอ้ห่า ก็นั่งขุดบล็อกก่อน โอ้ยแหลกแหลก แหลกเหลือเกินแหลกเหลือเกิน โอเคเราจะบุกชั้นล่างก่อนนะฮะ เพื่อเราจะปั๊ม ปั๊มอะไรไม่รู้อะ เนี่ยปั๊มอะไรอะ ไม่รู้นะโดริกิอะ อ่ะคล้ายๆทาโกยากิพวกนั้นแน่อุ้ยแน่ เฮ้ย โอเคเราปั๊มก่อนนะฮะรอนมา พวกมึงอะมาเซ โอ้ยทีนี้ไม่เกิด อุ้ยนี่ไง เฮ้ยพวกมึงเนี่ยห้าวนะใช่ไหมห้าวเนาะห้าวนะก่อ ห้าวนะก่อห้าวนะก่อ โอเค ก็จบเรือนี้ไปแล้วนะอ่าโอเค กล่องเยอะแยะชิบหายเลยฮะ อันยอง อันยอง นะก็เจอกันใหม่ part หน้าครับ เจอกัน นะ เดี๋ยว part นี้ค่อนข้างจะรุ่งเรืองกับกล่องครับรุ่งเรืองนะ โอเคไว้แบบพรุ่งนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเปิดครับอ้าวโทษนั่น มุกพี่เอกนี่ว่าก็เจอกันนะฮะไว้เพียงนี้แล้วกันนะก็เราจะซื้อ Stardew Valley มาอยู่นะก็เก็บตังค์อยู่ช่วงนี้นะไม่ได้ทำงานเลย โอเคนะไอ้จ่องแม่งไม่อยู่นะบอกไม่สบายแต่เสือกออนกาลิน่านะไอ้ส้นตีนเย็ดแค่โอเคไว้แบบนี้แล้วกันนะจะได้กิน เอ็ม เค ฟรีแล้วเย็ดแค่บ๊ายบาย